สวัสดีครับผมเฮียผม Paisarn Technic วันนี้ก็จะมารีวิวจอแอนดรอยด์ตู้กับรถนิสสัน SYLPHY นะครับตัว 1.8 ตัวท็อปเลยครับรุ่นนี้ครับมี control พวงมาลัยครับมีตัวรับสายบางสายนะครับมีตัวเร่งเสียงซึ่งระบบต่างๆของรถเนี่ยใช้งานได้ครบเลยนะทุกอย่างครบเลยนะครับรวมถึงครับกล้องมองหลังเดิมติดรถมาเนี่ยใช้ได้เช่นกันนะครับ ชัดมากนะครับตัวนี้ครับแล้วก็รวมถึงครับระบบต่างๆของรถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอจาก USB ครับเราไม่ดูก็ได้ครับเราก็ปิดทิ้งไปนะครับวิทยุใช้งานได้เหมือนเดิมครับแล้วก็วิทยุใช้งานได้เหมือนเดิมครับ FM นะครับหรือเป็น FM ออนไลน์ก็ได้นะครับระบบของรถใช้งานได้ครบแล้วก็รวมถึงครับสามารถที่จะนะครับ เล่น EQ ปรับแต่งเสียงครับได้ 10 ระดับ ในการที่เราจะปรับแต่งเสียงต่างแล้วก็ออโต้ได้ 8 ระดับด้วยกันนะครับตรงนี้นะครับ ทีวีออนไลน์ครับที่เราโหลดให้คุณลูกค้าครับชัดเจนแล้วก็มาเร็วมากๆเลยครับตัวนี้ถือว่าน่าใช้มากๆนะครับ ช่องต่างๆเยอะมากเลยครับเยอะมากเลยครับแล้วก็กดง่ายมากนะกดปั๊บติดปุ๊บเลยนะครับตัวนี้ ชัดมากเลยครับตัวนี้ จอตรงนี้ครับเป็นจอนะครับ 1280 คูณด้วย 720 นะครับซึ่งมีความคมชัดสูงมากๆเลยนะครับ YouTube นะครับ YouTube นะครับแล้วก็รวมถึงครับ Google Map นะครับเช่นกันนะครับ มาแล้วนะครับแล้วก็แบ่งสองหน้าจอได้ครับในการที่เราจะนะครับ เพื่อจะไปดูครับอะไรสักอย่างนึงครับแล้วแต่เราเลือกครับว่าจะเป็น YouTube กับแผนที่อันนี้ก็แล้วแต่เราเลือกขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับ ครับแล้วแต่เราเลือกขึ้นมาครับถ้าไม่เลือกก็ปิดไปนะครับครับและถ้าไม่ต้องการครับก็ปัดกลับมาให้เป็นหน้าจอเดียวได้เลยนะครับแบบนี้นะครับสำหรับท่านนะครับที่ใช้รถนิสสัน SYLPHY ตัวท็อปนะครับระบบของรถดีๆแบบนี้อยากจะเปลี่ยนจอในตัวรุ่นแล้วให้ระบบรถของครบ ให้ระบบรถของรถนะครับครบทุกอย่างครับทักทายมาหาผมเฮียหวนครับที่ร้านไพศาลที่หนองแคสระบุรีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ